โอ้โห ดอกไม้สีเขียวครับนะ ใครเคยเห็นดอกไม้สีเขียวบ้างเนี่ยนะ สีเขียวแบบนี้สวยงามจริงฮะ ใครรู้บ้าง ว่าดอกอะไร น้าเล็กถ่ายชมหลายครั้งแล้วครับนะ นี่คือดอกพวงครามฮะนะ แต่เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นสีเขียว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ ดอกไม้ยามค่ำคืนของน้าเล็กวันนี้คือดอกพวงครามฮะ แต่ทุกครั้งที่เราถ่ายให้ชมมันก็จะเป็น พวงครามที่มี สีม่วงฮะ นะ แต่วันนี้ทำไมเป็นสีเขียว หรือออกโทนสีน้ำตาลด้วยซ้ำนะ มันก็เป็นวาระของมันที่ต้องเปลี่ยนสีนะ เดิมต้น ครั้งแรกเนี่ยมันจะออกมาเป็นคล้ายๆว่าเป็นสีม่วงนะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีครามนะ และพอแก่มากๆก็จะกลายเป็นสีเขียวอย่างนี้แหละนะ ก็ถือว่าสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ย สีเขียวๆสวยๆ พอได้สักระยะหนึ่งนะเมื่อเขาแก่ขึ้นไปอีกเขาก็จะเปลี่ยนสีอีกนะ กลายไปเป็น สีใบตองแห้งนะหรือสีออกโทนน้ำตาลเนี่ย นี่ฮะ เมื่อกลายเป็นสีใบตองแห้งอย่างนี้แล้วก็จะ หล่นร่วงนะปลิวไปตามสายลม นะ สำหรับอันไหนที่มีเมล็ดติดไปด้วยนะ ก็จะไปหล่นตามพื้น นะก็จะไป เกิดนะตามแหล่งที่ถือว่าเหมาะสม นี่ นี่แหละ ดอกพวงครามฮะใครที่ ไม่รู้จักนะ น้าเล็กก็พามาชมตอนที่มันเปลี่ยนสีนะ จาก สีม่วงกลายเป็นสีเขียวและจากสีเขียวกลายเป็นสี ใบตองแห้ง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กใน Channel สวัสดีครับ